โอเคครับผมวันนี้ครับต้องขอคอนนิจิวะทุกๆคนด้วยนะครับนะวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับผมช่องโฮมซีเอเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับนะแล้วก็มาอยู่กับเกมแข่งรถเกมใหม่ครับผมนะก็คือ Racer Ace นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเกมนี้นะครับผมนะก็เพิ่งเปิดให้เล่นกันแบบสดๆร้อนๆเลยครับผมนะ ซึ่งเกมนี้นะครับผมนะก็เป็นเกมแข่งรถนะครับผมนะแต่ว่ามันไม่ใช่การแข่งรถธรรมดาครับนะมันจะมีการแบบยังไงอะ มีความเป็นแฟนตาซีนะมีเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นนะผมนะ สนามแข่งมันก็แบบมันจะไม่ใช่ถนนธรรมดานะมันก็จะมีแบบยังไงอะ ซิกแซกนู่นนี่นั่นนะครับผมนะถ้าใครแบบยังไงอะเคยเล่น Speed Drifter แล้วผมนะมันก็จะออกแนว Speed Drifter นะผมนะแต่ว่าอันนั้นมันเป็นแบบรถ drag ไงแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบรถจริงๆนะที่แบบ เป็นรถจริงๆที่มีอยู่ในชีวิตจริงนะผมนะซึ่งเกมนี้นะครับนะก็แบบยังไงเหมือน ไปซื้อลิขสิทธิ์นะผมนะรถ หลากหลายยี่ห้อดังๆที่มีอยู่จริงนะผมนะเอามาทำ เป็นรถในเกมนะผมนะก็อย่างเช่นยี่ห้อ BMW ครับผมนะที่ผมแบบเลือกมานะแล้วก็มีปอเช่นะแล้วก็ น่าจะมีอีกหลายๆแบรนด์นะผมนะแต่ว่าผมจำไม่ได้เพราะว่าเขาเอามาหลายแบรนด์นะสำหรับเกมนี้ผมนะ ครับผมนะก็อย่างที่บอกครับนะว่าเกมนี้นะครับนะมันไม่ใช่เกมแข่งรถธรรมดาผมนะสนามมันก็จะมีแบบพวกนงเนินกระโดดอะไรอย่างงี้นะที่มันแบบผาดโผนนะ มันจะแบบยังไงอะคล้ายๆกับ Asphalt อะของเกม Roblox นะผสมกับ Speed Drifter แล้วผมนะ เพราะว่าเกมนี้ครับนะก็มีการ drift เป็นหลักแล้วผมนะมีการ drift เข้ามาด้วยนะเวลาเข้าโค้งแล้วผมนะ ประมาณนี้นะ โอเคผมนะวันนี้นะก็จะมาทำการรีวิว gameplay ให้ดูกันนะผมนะส่วนรายละเอียดเจาะลึกนี้ผมจะไม่พูดถึงนะเพราะว่าก็อาจจะมีช่องที่ทำรายละเอียดลงไปแล้วผมนะวันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูอย่างเดียวผมนะซึ่งรถที่ผมเลือกมานะตอนแรกมันจะมี3คันให้เลือกนะแต่ว่าผมเลือก BMW มาผมนะเพราะว่า มันสวยนะมันสีส้มดีนะผมนะผมก็เลยเลือกคันนี้มานะแล้วมันก็เท่นะผมเลยเลือกมานะผมนะ1คัน1จากใน3คันที่ให้เลือกมาตอน เข้าเกมแรกๆครับผมนะผมเลือกมาเป็น BMW ครับผมนะ โอเคผมนะระบบการเล่นนะมันก็จะมีระบบไอ้นี่นะ ระบบทีมนะ ระบบทีมระบบโซโล่ครับผมนะถ้าใครไม่อยากเล่นแบบทีมกลัว ไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนนะเราก็มาเล่นแบบโซโล่ได้ครับผมนะหรือถ้าแบบ มีเพื่อนด้วยกันนะก็เอาเพื่อนมาเล่นแบบทีมก็ได้ครับผมนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมนะผมก็จะไปเล่นในโหมดแพทริกนะครับผมนะ ใน แบบโซโล่นะครับผมนะตอนนี้นะผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยผมมีอยู่4ด่านนะเดี๋ยว จะไปเล่นให้ดูกันนะผมนะเอาเป็นด่านไหนดีเอาเป็นด่านกลางคืนแล้วกันนะว่า มันสวยดีนะด่านกลางคืนมันสวยดีครับนะโอเคครับผมนะ โซโล่ครับผมไปครับ ready ครับผม มาครับผมมา ไปแล้วครับมาแล้วไปแล้ว รถผมมันจะแบบได้เปรียบตอนออกตัวนิดหน่อยนะ แล้วก็จะโดนแซงตอนท้ายนะ ขอโค้งให้สวยโค้งสวยๆโอเค ไปครับผม ไปเลยเพื่อน ความจริงมันก็น่าจะขึ้นข้างบนได้นะแต่ว่าผมเหิน ไม่ได้มองนะไม่ได้ขึ้นข้างบนเลย มาครับผม นี่ ไปครับ นี่โอ้โหชนตู้ชน มาหน่อไปครับ นี่โค้ง เกมนี้มันทำดิฟดีนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันติให้ดู อันติไปเลย นี่อันติตะแคงข้างขึ้นบนขึ้นบน ถึงไหมถึงไหมถึงครับผม ถึง ไปครับผมในตัดไปเลย มี mini boost นะ mini boost อย่าลืมกดนะผมนะ mini boost แล้วก็ boost ใหญ่ นี่ทางนี้ขึ้นได้ทางนี้ขึ้นได้ไปแล้วถึงไหม ถึงไหมถึงตู้โอเค มาผมไปครับอ๋อหนอ เอาเรื่องอยู่นะ ดิฟ ขอดิฟสวยๆดิฟสวยๆ โอ้โห ชน จบเลย มาผม เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เรียบร้อยครับผม ที่หนึ่งครับ ไงโอ้ เกมนี้มันดิฟง่ายนะเล่นง่ายเล่นง่าย โอเคครับไปเดี๋ยวไปเล่นอีกรอบนะ กำลังอินเลยนะกำลังแบบยังไงอะ กำลังฟินนะกำลังฟินนะเกมนี้นะโอเคครับนะเดี๋ยวเลือกเป็น ด่านนี้เลยด่านที่3นะไปครับไป มาผม อันนี้ก็จะเป็นแข่งแบบทีมนะครับนะ3ต่อ3นะ แล้วก็มันจะมีเรื่องของคลาสเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ class support อะไรอย่างนี้นะส่วนรถผมนี้มันจะเป็นแบบ เน้นทางอันนี้นะ เน้นความแรงนะ มันก็จะมีรถที่แบบเป็น support ให้เราได้ด้วยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย drift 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 สวยๆขอ drift สวยๆโอ้โห ผม drift ไม่หมดโค้งสักทีนะ ชนก่อนนะ ไปแล้วครับ นี่ทางนี้ด้วย ทางลัด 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 โอเค เฮ้ย เพื่อนเราเป็นเครื่องบิน เพื่อนเราเป็นเครื่องบินได้ ไปแล้วผม โอ้ยไอ้คันนี้ ulti มา อ้าว ulti กลับดิครับ โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห เกือบชนนะ เกือบชน เกือบชน เฮ้ย ulti นานอยู่นะ ไปครับผม mini boost mini boost หนึ่งที อ๋อ ไปแล้วครับ โอ้ยโอ้ยเลี้ยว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  boost ไปเลย รถเราความเร็วตกมานะ ต้องรีบกด boost ใหญ่นะ อุ้ย มันมีทางลัดอยู่แต่ไม่ได้เข้า อ๋อหนอไปแล้ว มันสามารถอัปเกรดรถได้ด้วยนะ ตอนนี้รถผมเลเวล6นะ ใครที่แบบว่า กำลังจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะ ผมแนะนำเลยครับนะ ให้โหลดมาเล่นนะ เพราะว่ามันสนุกนะผม มันคล้ายๆไอ้นั่นน่ะ แอดพอร์ตแอดพอร์ตของเกมล็อบนะ ผสมกับ Speed Drifter นะ โอเคครับผมนะ ทีมเราเข้าเส้นชัยพร้อมกัน3คนนะ โอเคครับผมนะ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับระบบการเล่นนะครับผมนะ แล้วมันก็จะมีระบบไอ้นี่นะ ระบบแต่งรถนะครับผมนะ มีระบบแต่งรถเนี่ยนะ มี paint ทรง paint สีนะ มี paint สี นี่อะไรเนี่ย นี่มีลายด้วย มีแต่งลายด้วยนะ แล้วก็นี่อะไรเนี่ย วอป อันนี้ไม่แน่ใจนะครับนะว่ามันคืออะไรนะครับนะ แล้วก็มีอันนี้นะทะเบียนรถเนี่ยนะมีป้ายทะเบียนเนี่ยนะมีป้ายทะเบียนได้ใส่ด้วยนะครับนะแล้วก็ สามารถแต่งล้อแม็ก ได้ด้วยแล้วผมนะ มีแต่งล้อแม็กได้ด้วยนะ แล้วก็รถเราเนี่ยเวลาชนมันก็จะมีความเสียหายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับนะอย่างเช่นแบบไงรถเป็นรอยมีรอยขีดข่วนอย่างนี้นะ บนรถมันก็จะมีปุ่มให้กดซ่อมนะผมนะแล้วก็สามารถกดซ่อมได้ครับนะ แล้วก็เกมนี้นะครับนะก็ สามารถ อัปเกรดรถได้ด้วยครับผมนะตอนนี้นะรถผมก็เลเวล6แล้วนะครับนะแล้วมันก็จะมีคุณสมบัติต่างๆให้ปลดล็อกได้ด้วยครับผมนะยิ่งปลดล็อกรถเราก็ยิ่งเทพขึ้นนะผมนะ แต่ต้องมีตั๋วนะ โอเคนะก็มีระบบอัปเกรดรถมาด้วยนะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะผมนะซึ่งเกมนี้นะก็มีระบบอันนี้นะแฟชั่นนะผมนะ มีเสื้อผ้าให้ซื้อใส่ได้ด้วยนะนี่นะอยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ นี่นะมี สกินด้วยนะนี่รถสวยทั้งนั้นเลยแต่ว่ามันใช้ เหรียญนะ <laughs> เหรียญเติม <laughs> เหรียญเติมซื้อนะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเติมก็มันมีแบบให้มีไอ้นี่นะ บัตรฟ้านะบัตรฟ้านี้เกมก็ให้มานะแล้วก็เอามาซื้อ ทรงพงทรงผมได้นะตอนนี้ผมมีบัตรฟ้าอยู่ 2,000 กว่าเลยนะ แต่ว่ามันก็มีแบบไอ้นี่นะ มีโกให้ซื้อนะโกที่แบบยังไงอะ เล่นแล้วเกมมันให้โกละมานะแล้วก็มาซื้อเสื้อผ้าใส่ได้ผมนะ นี่แต่ว่าผมเลือกเป็นตัวนี้มานะ มีกระโปรงกางเกงครับผมนะรองเท้าอะไรแบบนี้ครับผมนะก็ มีแฟชั่นเข้ามาเกี่ยวด้วยครับผมนะซึ่งแบบ ชอบนะได้แต่งตัวนะ ซึ่งเกมนี้ครับผมนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะว่าเกมนี้เนี่ยมีพวกรถนิสสันพวกโตโยต้าอะไรแบบนี้หรือเปล่านะเพราะว่าถ้ามีนิสสันหรือว่าโตโยต้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นพวก GTR R34 หรือ R35 หรือไม่ก็ซูเปอร์กันนะผมนะผมอยากให้มีนะเพราะว่ามันมีรถอยู่หลายยี่ห้อนะแต่ว่าผมก็มองไม่หมดนะผมนะ ว่ามันมีหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะผมนะ โอเคครับผมนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับนะ ซึ่งคลิปนี้ครับนะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ